อันนี้รอบแรกนะลูก
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
อันนี้แค่รอบเดียว
อันนี้แค่อันนี้แค่น้ำจิ้มเฉยๆลูกเพราะกิจกรรมของเรามีทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน กิจกรรมนะครับ
แค่เรื่องเดียว
สิครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Can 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 be here can be here in the front.
ด้านหน้าหรือด้านบนดีครับ
เออ
เอ่อภาษาไทยก่อนเนาะ ก็ขอสวัสดีนะคะวันนี้มาช้านิดหนึ่งขออภัยค่ะ ก็ยินดีด้วยแล้วก็ evening ก่อนเนาะก็อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะวันนี้ก็ดีใจนะคะที่ขอให้พวกเราตั้งใจแล้วก็เรียนรู้อ่าศึกษาหาความรู้ก็ประสบการณ์ต่างๆเดี๋ยวพี่เขาจะมีกิจกรรมอะไรที่ดีๆมาให้กับพวกเราเนาะต้องขอขอบคุณทีมวิทยากรนะคะที่มาช่วยอ่าสร้างกิจกรรมดีๆสำหรับพวกเรานะคะแล้วก็ขอให้พวกเราได้ตั้งใจนะคะอ่าสนุกสนานด้วยกันแล้วก็แสดงออกให้เต็มที่ในค่ำคืน I would like to take this opportunity to welcome all and thank you the English experts, right, to hold the activities tonight. Okay, and I hope you will enjoy the activities. I hope you have a, a lot of interesting activities for kids, right? Okay, and uh, thank you for all teachers, and I like you to learn more experiences and uh, pay attention to do the activities, okay, and enjoy, and I hope you will enjoy, okay, okay. And I like to introduce my friend. She is a lecturer from Rajabhat Korat นะคะ She is my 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 friend. We studied at the university and bachelor degree together, right? Okay, so right now she is at the อาจารย์เป็นอาจารย์ที่มอราชภัฏโคราชนะคะ ถ้าใครจะมานะคะ แล้วก็สามีเพื่อนนะคะพอดีเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนปตรีนะคะ ก็เลยออกไปทานข้าวแป๊บหนึ่งขออภัยนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนน้อง วันนี้ขอให้พวกเราสนุกสนานเต็มที่อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรครูอาจารย์ทุกท่าน และขอปรบมือให้กับพวกเราทุกคนนะคะนะคะค่ำคืนนี้ขอให้สนุกนะคะ ใช่ No ใช่ Thank you also. เมานิดนึงอะไรอีกไหมคะ ขอบคุณนะคะ
Okay, thank you very much for the warm welcome.
ขอเสียงปรบมือให้ กับน้องทำหน้าที่ด้วยครับอ่าบอกเลยว่าวันนี้สนุกแน่นอนนะครับเพราะกิจกรรมของเราที่กดแม่ฮองนะครับ
Okay.
มีให้น้องได้ร่วมสนุกกิจกรรมกันแต่ก่อนอื่นนะครับ introduce ourselves before
Okay.
เริ่มจากคนที่อายุมากที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ
Okay, we would like to give our gratitude opportunity to the uh, oh, okay, to the our senior first, the oldest one in this room. Okay. Okay.
Okay, hello everyone. Hello.
Uh, my name is Atit
ครับวันนี้โรงเรียนเอ่อ
Or Teacher Joe. Um, now I'm teaching at เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี
วันนี้โรงเรียน หนองคายวิทยาคารนะครับก็จากอำเภอเมืองนะที่อำเภอเมืองนะ
You know this school?
หนองหนองคาย วิทยาคารอำเภอเมือง
Ah, yeah. Nice to see you today.
ครับก็ได้มาเข้าค่ายที่เอ่อสวนสัตว์นครราชสีมาครับ
Thank you.
ก็ดีทุกคนครับ
Uh, Peter will be our drummer director. Okay. So, good evening, everyone. My name is Athilada Nobak. You can call me Peter. Okay. So, I graduated from Thammasat University, majoring in linguistics, and now I'm doing the master degree.